นะโมตัสสะนะมะอะอุนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะนะมะอะอุ ขอให้พยันอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้า ด้วยเถิดสาธุสาธุ ผม YouTube ช่องนักบุญพเนจร ก็เดินทางล่อนเล่พเนจรครับมาตามอัตยภาพ คาถาที่สวดไปคือคาถาขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ขอพรพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยปกปักรักษาครับ เป็นความเชื่อครับของนักบุญพเนจรว่าคาถาบางคาถาจะสามารถสร้างศีลสติสมาธิได้ครับคาถาบางคาถาจะสามารถป้องกันพยันอันตรายต่างๆได้ครับผมเป็นแค่ความเชื่อครับ คนเราเวลาไม่สบายใจก็จะสวดมนต์ไหว้พระครับแต่มันก็ทำได้ทุกๆวัน ลองเอาไปทำดูครับอะไรบางอย่างมันก็จะดีขึ้น ก็บ้านเมืองเรากับสภาวะโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็ ร้านอาหารในกรุงเทพก็ปิดไปแล้วนะครับก็ให้เปิดถึงแค่สามทุ่มนะครับผับบาร์ก็ อาจจะไม่ได้อะไรประมาณนี้ช่วงนี้จนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับผมก็ประมาณอีกสักสิบสามวันนะครับ คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย มันก็จะมีเป็นสะเก็ดอย่างที่รัฐบาลว่านะครับแต่เราก็ต้องป้องกันภัยตัวเองหนึ่ง พกแมสนะครับผม แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือติดตัวไว้ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับครับ ครับ นักบุญพเนจรก็เดินทางล่อนเล่พเนจรมากับคลิปคลิปนี้ ก็จะเป็นคลิปเรื่องราวของหวยอลเวง มันก็เคยมีหวยของ หมวดจรูญกับครูปรีชานะครับตอนนั้นมันเป็นสามสิบล้านนะครับหวยหาย แล้วก็ครูปรีชาอ้างว่า หวยหายหมวดจรูญไปเก็บได้อะไรประมาณนี้ก็แจ้งคุมแจ้งความขึ้นลงขึ้นศาลกันไปสุดท้ายศาลตัดสินให้ หมวดจรูญเป็นเจ้าของหวยนะครับเอาเป็นว่า ก็กระบวนการทางคดี ก็แจ้งความกันไปนะครับผม ทีนี้ เอาเป็นว่าตอนนี้หวยหวยอลเวงนะครับ หวย สิบสองล้านของป้าไพมณีนะครับเกิดที่สกลนครนะครับป้าไพมณีเป็นนางรำอ่าไปรำในวัดแล้วก็ได้ตกลงซื้อหวยอ่าซื้อหวยกับป้ารัตน์อะไรประมาณนี้ แล้วก็จากไทม์ไลน์ข่าวเนี่ย มีการ เซ็นสลักหลังไว้เป็นป้าไพมณีนะครับแล้วก็ตกลง จะซื้อจะขายกันอะไรประมาณนี้ซื้อขายกันอะไรครับแล้วทีนี้กลายเป็นว่าทางตัว ป้า รัตน์เองเนี่ยขายหวยให้ป้าไพมณี แต่ทีนี้ไม่ได้จ่ายเงินกันอ่าไม่ได้จ่ายเงินกัน แต่เอาไปเอามาคือมันคล้ายๆกับ อของ ครูปรีชา แต่มันคนละเคสกันครับ เพราะว่าเคสไอ้ครูปรีชาเนี่ยเขาบอกว่าหวยเขาหาย อ่าแต่ตัวนั้นมันก็ต้องไปสืบพยานหลักฐานอะไรต่างๆแต่ตัวเนี้ยมันมีพยานบุคคล นะครับว่าเห็น ไพมณีอ่ะซื้อหวยกับป้ารัตน์ป้ารัตน์เป็นคนขายหวย หรือเป็นลอตเตอรี่เป็นแผงนะครับ ไปรับหวยมาแล้วก็เอาหวยตรงนู้นตรงนี้มามาขาย แต่ทีนี้กลายเป็นว่าหวยอลเวงชุดนี้ <laughs> ตอนนี้กับสภาวะอย่างนี้ครับ โควิด สิบเก้า เนี่ย ต่อให้ถูกหลักแสน ทุกคนก็มีความสุขแล้วครับ คือคิดง่ายๆว่าเงินตั้ง สิบสอง ล้าน มันไม่ใช่เงินที่น้อย แต่การที่ป้าไพมณีถ้ามองหลักความเป็นจริงอ่ะถ้าซื้อหวยเขาแล้วไปเซ็นเขาไว้ ยังไม่ไปจ่ายเงินอ่ายังไม่ได้จ่ายเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยหวยเนี่ยคนขายเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์ขายไปได้ อะไรประมาณนี้ เพราะว่าคุณไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันผ่านไปหลายวัน ผมมองเคสนี้อย่างนี้ครับ อธิบายให้เป็นเหตุเป็นผลด้วยว่า คือมองเคสที่ว่าป้าไพมณีเนี่ยไม่ได้ไปเอาหวยกับป้ารัตน์คนขายหวยนะครับ แล้วทีนี้คนขายหวยอย่างป้ารัตน์เองเนี่ยก็ต้องเอาหวยออกไปขาย เพราะว่าเขาต้องเขาต้องขายหวยให้มันหมด เพื่อจะได้เม็ดเงินกลับมานะครับ กับค่าหวยนะครับ แต่ถ้าป้ารัตน์เป็นคนเก็บไว้จริงอ่าก็จะตกลงคือแบ่งเงินอะไรกันได้ ก็มีการแจ้งคมแจ้งความร้องทุกข์แล้วครับป้าไพมณีแจ้งความร้องทุกข์เพราะว่าแกเป็นนางรำที่สกล แล้วป้ารัตน์ก็ขายหวยอยู่ที่สกลอ่าอยู่ที่วัดดังแล้วครับ วัดดังก็ไปลงไปรำแล้วก็ตกลงซื้อหงซื้อหวยกัน ทีนี้เอาอย่างนี้ครับ การที่คนจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอ่ะผมจะต้องบอกให้ฟังได้ว่า คือมันเป็นสัพพะบุญเก่าที่เขามีอยู่นะครับ เขาถึงจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งได้ อย่างทั้งชีวิตเลยอย่างผมเองเนี่ย คือช่างก่อนอาจจะทำบุญมาน้อยหรือว่าต่างๆ แต่คือมีทางธรรมอยู่ในใจมาชาติปางก่อน ก็เลยมีธรรมะอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้อย่างเคสของหวย สิบสอง ล้านของป้าไพกับป้ารัตน์เนี่ย ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าหวยตัวนี้มันเป็นโชค แต่ถ้ามันมีโชคที่เขาถูกจริงๆ หวยตัวนี้มันก็จะต้องมีตัวตนนะครับ มันก็จะต้องมีตัวตนอยู่อย่างที่ป้าไพมณีบอกนะครับ เพราะว่ามันเกิดการแจ้งความและเป็นข่าวดังไปออกรายการโหนกระแส ว่ามีการตกลงซื้อขายกันจริง แล้วก็ทนายก็ได้แนะว่า คือมันมีการตกลงซื้อขาย ก็ถือว่าหวยตัวนี้เป็นของป้าไพมณีแล้ว แต่ยังไม่ได้ชำระเงินกันแค่นั้นเองนะครับ ก็มีการแจ้งคงแจ้งความนะครับ แล้วก็มีการท้ากันไปสาบงสาบานอะไรประมาณนี้ป้าไพมณีกับป้ารัตน์แต่ทีนี้ตอนนี้นะครับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นล่าสุดนี้เพิ่งเป็นข่าวไปเลยกับหวยอลเวง ก็สังคมก็อยากจะรู้และตัวป้าไพเองก็ได้ออกให้ข่าวนะครับ ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าหวยตัวนี้มันมีจริงหรือเปล่านะครับหวย สิบสอง ล้านนี้ เอาเป็นว่า มันก็มีการแจ้งข่าวออกมาทางช่อง YouTube ของทนายรณรงค์นะครับ คือ เขาก็บอกว่าทนายรณรงค์น่ะ บอกนักข่าวว่ามีคนน่ะโทรไปหาเขาเป็นผู้ชายนะครับ ขายผลไม้อ่าขายผลไม้อยู่ในกรุงเทพ อ่าทีนี้ เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยซื้อหวยตัวนี้ครับสิบสองล้านที่เป็นข่าว เพราะว่าเขาได้ยินจากข่าวอ่ะข้อมูลตัวนี้ท่านผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันมันไม่ตรงกัน มันไม่ตรงกันบางอย่าง คือ ต้องเข้าใจด้วยครับว่าเงินตั้งสิบสองล้าน คนในสังคมหรือคนในประเทศไทย แม้แต่ตัวผมเองใครก็อยากจะได้ครับหนึ่งอยากจะได้เพราะอะไรคือหนึ่ง อยากจะได้เพราะหนึ่งเรามีความทุกข์สองเราไม่มีรายได้ และก็สาม คือ ใครๆก็อยากจะรวยครับพูดตามเหตุและผลใครก็อยากจะรวยเพราะว่าพอรวยมีเงินมีทองใช้จ่ายมันก็ไม่ลำบากแค่นั้นเอง ป้าไพมณีเขาก็อยากจะได้เงินหวยสิบสองล้านของเขาแต่ถามว่าหวยอันนี้ต้องบอกสังคมด้วยนะครับว่า มันยังไม่เห็นตัวหวยเพราะว่าเขาไปทำจากทางเจ้าที่รับแจ้งความแล้วก็ไปค้นบ้านป้ารัตน์เสร็จปุ๊บไม่เจอหวยนะครับไม่เจอหวยสิบสองล้าน คู่นี้ นะครับ แล้วทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องไปแจ้งกองฉลาก เพื่อจะอายัดหวยตัวนี้ไว้หวยสิบสองล้านถ้ามีคนมาขึ้นและมีการสลักชื่อของป้าไพมณีไว้เนี่ย คือจะต้องอายัดไว้ อายัดไว้เพื่อตรวจสอบแล้วก็ทำลงทำเรื่องแต่ทีนี้ต้องเข้าใจเหตุและผลว่า คนซื้อหวยไปถ้าหวยตัวชุดนี้มีจริงครับ คนซื้อหวยไปเนี่ย เขาก็มีกรรมสิทธิ์ในการขึ้นเงินหวย แล้วป้าไพมณีเนี่ย เขาก็เป็นเจ้าของหวย จะต้องตกลงยังไงกันระหว่างทั้งสองฝ่ายที่เกิดขึ้นแต่ทนายรณรงค์ได้ออกมาบอกว่ามีคนนะพ่อค้าขายผลไม้ที่เขาอยู่ในกรุงเทพนะครับเขาโทรมาบอกว่าเขาเป็นคนซื้อหวย คู่นี้ อยู่ในกรุงเทพจริงๆอ่าอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ทีนี้หวยชุดนี้จากที่เป็นข่าวนะครับ จากที่เป็นข่าวของป้าไพมณีเนี่ยเขาบอกว่ามันมีการเขียนชื่อไพมณีอยู่ แล้ว ชายขายผลไม้คนนี้อ้างว่านะครับเขาเอาลิควิดตัวนี้ลบ ลบชื่อไพมณีออกนะครับแล้วก็เขียนสลักหลังชื่อเป็นตัวเขากับแฟนเขาอะไรประมาณนี้ นะครับข้อมูลนี้เราก็ต้องฟังเป็นเหตุและเป็นผลว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า มันเป็นจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าทางนักข่าวไปถามปลัด ปลัดบอกว่าเขาไม่เคย ไปขายหวยในกรุงเทพ แล้วผู้ชายคนนี้ขายผลไม้จะซื้อหวยในกรุงเทพได้อย่างไรนะครับ แต่ตัวป้าไพอ่าป้าไพมณีคนที่ซื้อหวย แล้วก็เป็นนางรำที่คิดว่าตัวเองถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งตัวนี้ สิบสอง ล้าน เขาบอกว่าก็ขอให้ชายคนนี้ออกมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริง เพราะว่าจะได้ยืนยันว่าหวย สิบสอง ล้านเนี่ยมีปรากฏอยู่จริงที่ในจังหวัดสกลนครนะครับ ที่ในวัดนั้นอ่ามันก็จะได้ยืนยันความบริสุทธิ์ใจของป้าไพมณี แล้วก็ป้ารัตน์ด้วยอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ป้ารัตน์ก็บอกว่านะครับ คนขายหวยนะครับ แกก็บอกว่าตัวแกเองเนี่ย คือโดนตำรวจไปค้นบ้านแล้ว แกก็ไม่ได้เก็บหวยตัวนี้ไว้อ่าไม่ได้เก็บหวยชุดนี้ไว้ แกก็บอกว่าแกขายไปนะครับ แกขายไป เพราะว่าหนึ่งป้าไพมณีไม่มาเอาหวย แล้วโทรมาวันหลัง แกก็ไม่รู้ด้วยว่าแกขายไปให้ใคร แต่ทีนี้ ชายคนนี้ก็อ้างว่า ชายขายผลไม้ที่กรุงเทพอ้างว่าตัวเขาเองอ่ะ เอาหวยไม่รู้ไปไว้ไหน ตัวนี้มันเป็นข้อสงสัยครับ ที่สังคมต้องมองดูความเป็นจริงด้วย คือ ถ้ามีหวยชุดนี้จริง เขารู้ว่ามันถูกตั้ง สิบสอง ล้านอ่าถ้าเป็นต้องคนเราต้องไปตรวจต้องถูกว่า สิบสอง ล้านนะครับ แต่ทีนี้ทำไมหวยตัวนี้มันหายไปอ่ามันหายไป มันหายไปเขาเอาไปไว้กับเมียเขาเมียเข้าไปซ่อนหรือว่าเมียเข้าไปขึ้นเงิน เขาไม่แน่ใจเขาบอกว่าอย่างเงี้ยอ่าพอมันเป็นข่าวเขาก็เลยมาดูว่าตัวเขาเองเนี่ยเห็นว่ามันเป็นชื่อไพมณีแล้วเอาลิขิตลบ อ่าพอเอาลิขิตลบเสร็จปุ๊บ เขาก็สลักชื่อเขาไว้ ถามว่า หวยตั้งสิบสองล้านครับเงินตั้งสิบสองล้าน ใครๆก็อยากจะได้อ่าอ่าตัวผมเองก็ถ้าได้สิบสองล้านก็คงจะดี ก็ จะได้หยุดพักและก็เดินทางล่อนเล่พเนจรตามนักบุญพเนจรหน่อยละกัน แต่ทีนี้ ใครก็อยากจะได้กับสภาวะช่วงนี้ที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดี มีสภาวะโควิด สิบเก้า สิบสอง ล้านป้าไพมณีก็ต้องเอาให้ได้ แต่ป้ารัตน์ก็ต้องออกมาแก้ต่างตัวเขาเองว่าเขาไม่ได้ยักยอกหวย สิบสอง ล้านของป้าไพมณีไป แล้วก็ตำรวจก็ได้ไปค้นบ้านเขาแล้วอะไรประมาณนี้ ก็คือเจ้าหน้าที่ก็ทำตามพยานหลักฐานนะครับ สืบสวนสอบสวนไป เพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องหา คือต้องหาความจริงให้เจอในสังคมครับ ว่าสังคมมันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้ การยักหวย ยักยอกหวยเนี่ยมันก็ไม่ใช่มีข่าวแค่ป้าไพมณี ก็มีข่าวคนอื่นมาอีกว่าถูกหวย แล้วก็โดนยักยอกไปโดยฝากไว้อะไรประมาณนี้ คือถามว่าการซื้อขายลอตเตอรี่เนี่ย ผมบอกตรงนะครับ การซื้อขายลอตเตอรี่เนี่ย ลอตเตอรี่มันไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์ต้องพูดตามหลักความเป็นจริงนะครับ ว่าเราควรจะจ่ายเงินสดเข้าไป แล้วก็เอาหวยมา มันจึงจะไม่เกิดปัญหาภายหลัง แต่ของเคสป้าไพมณีเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจก็รับเรื่องและแจ้งความร้องทุกข์ไว้นะครับ เพราะว่าเขาคิดว่ามันมีหวยลอตเตอรี่นี้จริงๆ โดยเฉพาะ หลักฐานพยานหลักฐานสำคัญก็คือการเซ็นสลักหลังของป้าไพมณีนะครับถ้าหวยลอตเตอรี่นี้นี้มีอยู่จริงคนที่เอาไปขึ้นเงินที่กองฉลาก จะต้องเห็น ว่ามันเป็นชื่อป้าไพมณีแต่จะใช้ลิควิดลบหรืออะไรต่างๆกองฉลากก็สามารถตรวจได้เพราะว่ามันจะต้องมีหลักฐาน อยู่ว่า มีการลบ อ่ามีการลบการอะไรอย่างนี้ครับ เอาเป็นว่าหวยอลเวงเนี่ยใครก็อยากได้ครับตั้งสิบสองล้านแต่มันมีชายที่ขายผลไม้ อ่าไปบอกกับทนายรณรงค์ ว่าตัวเขาเองน่ะมีหวย ตัวนี้อยู่แล้วก็มีการโทรคุยกันในไทม์ไลน์ข่าวแล้วครับอ่าโทรคุยกันแต่จะคุยกันว่ายังไงหรือจะหาหวยสิบสองล้านนั้นเจอหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง เอาเป็นว่า ตั้งสิบสองล้านครับ ตั้งสิบสองล้านใครๆก็อยากได้ เงินตั้งสิบสองล้านมันไม่ใช่เงินใช่น้อย แต่เอาเป็นว่าเราทำมาหากินดีกว่าครับทำมาหากินอาจจะได้หลักร้อยหลักสิบยี่สิบบาทมันก็มีความสุขมากกว่า การไปได้หวยที่เป็นคำว่าทุกขลาภครับผม หวยแบบนี้ก็คือหวยทุกขลาภป้าไพมณีก็นอนไม่หลับป้ารัตน์ก็นอนไม่หลับ หวยตัวนี้ เดี๋ยวข่าวจะมีออกมาว่าหวย สิบสองล้านอลเวงนี้จะมีอยู่จริง หรือเปล่าสังคมก็คอยดูครับว่าถ้ามีอยู่จริงก็ยืนยันว่าป้าไพมณีพูดจริงและป้ารัตน์ก็ได้ขายหวยนั้นไปจริงๆแต่ป้ารัตน์ยืนยันนะครับว่าเขาไม่เคยไปกรุงเทพ และผู้ชายขายผลไม้คนนั้นบอกว่าเขาซื้อหวยลอตเตอรี่สิบสองล้านอลเวงนี้อยู่ที่กรุงเทพแล้วเขาไม่ได้ยินข่าวอ่าได้ยินข่าวดังเขาก็เลยหาเบอร์ทนายรณรงค์และโทรมาเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองหรือ เขาอาจจะลวงสังคมเพื่อจะ ต้องการกระแสอะไรบางอย่างเราก็ไม่รู้ครับเอาเป็นว่าสังคมก็ต้องดูความเป็นจริงสังคมก็ต้องเห็นสิ่งที่ความเป็นจริงนะครับ ให้สังคมมองเห็นความเป็นจริง ความโลภมันไม่เข้าใครออกใครความโลภมันอยู่ในใจของทุกคนแต่จะทำยังไงขจัดความโลภนั้นให้น้อยลงครับนะโมพุทธายะสะสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ